สวัสดีครับทุกท่านเจอกับผมอีกแล้วนะครับชาย EST โคราชนะครับคลิปนี้นะครับใครที่กำลังมองหาบ้านมือสองโซนสามยอดไกลมทสไกลเซฟวันตลาดเทิดไทยเข้าออกเส้นสามศูนย์สี่กับมิตรภาพง่ายนะครับหรือเรียนโรงเรียนนานาชาติ อยู่แถวๆด้านนี้อยู่นะครับแล้วก็ต้องการหาบ้านมือสองขนาดใหญ่นะครับรองรับครอบครัวได้หลายครอบครัวแล้วเฟอร์ครบแถมราคาดีด้วยคุณต้องดูคลิปนี้นะครับ ตอนนี้ผมพาทุกท่านนะครับมาที่โครงการ เดอะเชนจ์โมเดิร์นเซน นะครับเป็นโครงการบ้านเดี่ยวของเครือ The Change นะครับซึ่งอยู่ที่ซอยสามยอดนะครับซอยสามยอดเนี่ยคุณสามารถทะลุไปเช่นสนามกีฬาแปดสิบพรรษาได้แล้วก็ไปที่มทสได้ด้วยนะครับจากนี้ไปมทสประมาณหกโลกว่าๆไปโรงพยาบาลมทสประมาณเก้าโลแต่ว่าไม่มีไฟแดงเลยนะตรงไปอย่างเดียวเลยนะครับแล้วก็ใกล้กับอะไรบ้างใกล้กับมิตรภาพจากมิตรภาพมาเนี่ยแค่สามโลตรงมาอย่างเดียวเลยนะครับเข้าซอยสามยอดมานะครับเข้าข้างตลาดเทิดไทยมาก็ได้นะครับหรือว่ามาจากตลาดเซฟวันก็ได้จากนี้ห่างจากเซฟวันแค่หกโลห่างจากตลาดเทิดไทย สามจุดเจ็ด กิโลเท่านั้นเองนะครับแถวนี้มีโรงเรียนนานาชาติเอมด้วยนะอยู่ตรงนี้เลยห่างจากนี้ประมาณโลเดียวเท่านั้นเองนะครับซึ่งโครงการ เดอะเชนจ์โมเดิร์นเซน เนี่ยเป็นออกแบบเป็นสไตล์โมเดิร์นแล้วก็ผสมผสานความเป็นญี่ปุ่นหน่อยนะครับโดยจากพวกวัสดุปิดผิวที่เขาเอามาตกแต่งนะครับแล้วก็เน้นความเรียบง่ายหรูแต่ดูดีนะครับที่นี่เนี่ยเขาจะเอาสวนน่ะไว้ตรงกลางซึ่งโครงการ เดอะเชนจ์โมเดิร์นเซน เนี่ยมีพื้นที่นะครับที่ติดกับถนนซอยสามยอดเนี่ยสิบเก้าไร่สองงานนะครับมีทั้งหมดเจ็ดสิบสองยูนิตนะครับแล้วก็มีบ้านสาม type มี type A type B type C นะครับบ้านที่เราจะมาขายวันนี้ก็คือ type กลางก็คือ type B พื้นที่ใช้สอยนะสองร้อยยี่สิบแปดตารางเมตรเลยนะครับแล้วก็พื้นที่นะเจ็ดสิบหกตารางวานะครับซึ่งอยู่ตรงข้ามกับสวนที่เราพาคุณมาดูตอนเปิดตัวนี่แหละด้านหลังของผมนะเป็นคลับเฮาส์และสระว่ายน้ำนะครับซึ่งมีขนาดใหญ่แล้วก็ดูแลดีพอสมควรเลยแล้วก็มีสวนส่วนกลางได้ด้วยบ้านที่เราจะพาคุณมา ดูวันนี้นะครับก็คือตรงข้ามกับสวนเลย ตรงข้ามอยู่ติดกับถนนเมนหลักเลยนะขับรถเข้ามาจากประตูเส้นหลักมาก็จะเจอเลยก็คืออยู่ฝั่งด้านนู้นเลยอ่ะเดี๋ยวตามผมกันไปด้านนี้ครับ บ้านที่เราจะพาคุณมาขายวันนี้เนี่ยเป็นบ้านไทป์ บี นะครับแปลงหัวมุมเลย ประตูทางเข้าอยู่ฝั่งด้านนี้เข้ามาก็จะเจอแปลงหัวมุมนะครับพื้นที่ เจ็ดสิบหก ตารางวาเลยนะ พื้นที่ใช้สอยนะครับ สองร้อยยี่สิบแปด ตารางเมตรนะครับเฟอร์ built-in ครบพร้อมหมดแล้วนะครับ เจ้าของแทบไม่อยู่เลย บ้านเลขที่ เก้าเก้าเก้าทับสามสี่ นะครับ ใครดูดวงอยู่นะก็จดบ้านเลขที่ไว้ด้วยนะครับ ตั้งแต่เริ่มเลย เก้าเก้าเก้าทับสามสี่ เข้ามาเนี่ยคุณก็จะเจอกับที่จอดรถ สองที่เลยนะครับ แล้วก็ปูกระเบื้องไว้ให้หมดแล้วเรียบร้อยนะครับ การออกแบบบ้านไทยนี้ก็คือว่าเขาจะดันบ้านไปทางด้านหลัง แล้วก็เป็นบ้านแนวกว้างนะครับ เน้นวัสดุที่เป็นกระจกซะเยอะเลยนะครับ เพื่อให้มันดูแบบโปร่งดูโล่งต่างๆนะครับ แล้วเขาก็จะดันสวนนะมาไว้ด้านหน้าทั้งหมด ดังนั้นคุณจะเห็นว่าเป็นบ้านที่มีสวนด้านหน้าค่อนข้างเยอะเลย ดังนั้นเนี่ยใครที่ชอบรักการปลูกต้นไม้ต่างๆเนี่ยคุณก็มาปลูกต้นไม้ทำนู่นทำนี่ทำนั่นได้นะครับ หรือว่าเอาไว้ปาร์ตี้ก็ได้ เพราะว่าฝั่งด้านนี้ไม่ได้เจอใครอยู่แล้ว มันเป็นถนนติดเป็นแปลงหัวมุมใช่ไหมครับ แล้วข้างในเนี่ยมีเป็นสองชั้นนะมี สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำนะครับ ข้างในเนี่ยเฟอร์ built-in ครบหมดเลย แล้วเจ้าของที่แต่งก็แทบไม่ได้อยู่เลย เป็นบ้านที่ค่อนข้างใหม่พอสมควรนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะพาพวกคุณเดินเข้าไปดูกันข้างในครับ เรามาถึงมาดูข้างในตัวบ้านกันดีกว่านะครับ ข้างในตัวบ้านก่อนที่จะเข้าไปเนี่ยอยากจะให้ดูนิดนึงนะครับ ฟังก์ชันด้านหนึ่งที่ผมก็ชอบเหมือนกันนะครับ ก็คือฝั่งด้านนี้เนี่ยเขาจะเอาห้องเก็บของอ่ะไว้อยู่ข้างนอกนะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลามีคนสวนหรือว่าคุณทำสวนนู่นนี่นั่นเนี่ยไม่ต้องเท้าเลอะๆเข้าไปข้างในเพื่อเอาของนะหรือเก็บของต่างๆเนี่ยหรือเอาทอยรถเข้ามาเพื่อเก็บของเนี่ยไม่ต้องเดินเข้าไปข้างในเนี่ยเขามีห้องเก็บของไว้อยู่ข้างนอกได้เลยนะครับ มีประตูปิดให้ล็อกให้ได้ด้วยนะครับ ก็เป็นฟังก์ชันที่ดีนะ ปกติไปบ้านส่วนใหญ่มันจะอยู่ข้างในบ้านหมดเลย อยู่ใต้บันไดหมดเลย อันนี้เนี่ยเอาไว้นอกบ้าน ซึ่งผมว่าออกแบบมาได้ดีนะครับอ่ะมาดูด้านนี้เข้ามาในบ้านนะ ก็ออกแบบมาได้ดีก็คือเฟอร์ครบหมดเลยนะครับ ใครที่กำลังมองหาบ้านมือสองที่แต่งครบ built-in ทุกอย่างหมดแล้วเครื่องใช้ไฟฟ้าคือมีพร้อมเนี่ยบ้านหลังนี้ตอบโจทย์คุณแน่เลย แต่งแบบแน่นๆเต็มๆเลย อ่ะเข้ามาเลยนะครับ เข้ามาเนี่ยคุณก็จะเจอกับคือมันเข้าทางเข้าได้สองทางนะ เข้าจากทางส่วนด้านนู้นก็ได้ หรือเข้าจากทางฝั่งด้านนี้ หรือว่าเข้าจากทาง ด้านหลังก็ได้ห้องครัวนะครับ ฝั่งด้านนี้เนี่ยเขาจะทำเป็นเคาน์เตอร์บาร์นะครับ ถ้าเกิดใครที่สายปาร์ตี้เพื่อนมาเที่ยวบ้านบ่อยๆหรือชอบจิบไวน์จิบเหล้าก่อนนอนอย่างเงี้ยผมว่าตรงนี้น่าจะเหมาะนะครับเนี่ยเขาก็มีเคาน์เตอร์บาร์ built-in มาให้นะครับ ก็ built-in มาค่อนข้างดีเลยนะครับ ก็ตกแต่งอะไรให้หมด ซึ่งอันนี้รวมกับค่าตัวบ้านหมดแล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีสตูนะครับ เอาไว้นั่ง drink นั่งคุยกันนะครับ มีสตูสีขาวด้วยนะครับ มันก็จะ contrast กับตัวสีของพื้น ตัวด้านนี้นะครับเนี่ยมีให้สามตัวเลย เดินมานิดนึงคือบ้านหลังนี้นะออกแบบมาไม่ให้มันทึบอ่ะคุณจะเห็นสังเกตได้ว่าผนังสองข้างแทบไม่มีเลยจะเป็นกระจกหมดทั้งสองข้างลายล้อมบ้านเลยดังนั้นเนี่ยคนที่ชอบแสงสว่างไม่ชอบบ้านที่อับอับทึบทึบเนี่ยผมว่าบ้านนี้เหมาะเพราะหน้าต่างสองฟากเลยลมก็จะโฟหากันดีมากเลยนะอยู่กลางวันไม่ต้องเปิดแอร์ก็ได้เนี่ยลมโชยตลอดเลยนะเนี่ยโต๊ะทานข้าวผมว่าเป็นโต๊ะทานข้าวแบบ super size อ่ะจริงๆมันไม่ต้องใหญ่ขนาดนี้ก็ได้นะอันนี้เหมือนสายปาร์ตี้มากกว่าที่แบบเฮ้ยรับรองแขกแขกมาเยอะหรือสมาชิกในบ้านเยอะเนี่ยต้องการโต๊ะใหญ่ขนาดนี้เก้าอี้เก้าอี้ดูสิเก้าอี้อย่างดีนะเก้าอี้หนังด้วยนะครับเออทำได้ดีนะครับใครที่สมาชิกในบ้านเยอะเนี่ยต้องการ เพื่อมาเยี่ยมบ้านบ่อยๆนะตอนนี้เหมาะนะครับอ่ะต่อมาฝั่งด้านนี้ ฝั่งด้านนี้เนี่ยก็จะเป็นโซฟา ขนาดใหญ่นะครับเป็นโซฟาหนังสีขาวด้วยนะขนาดใหญ่นะแล้วก็นั่งได้หลายคนอ่ะสี่คนห้าคนได้แบบสบายๆเลยบางทีมันอาจจะ oversize กว่าตัวห้องก็ได้นะครับแต่ว่าที่เนี่ยเขา oversize ทุกอย่างเลยนะครับก็เหมาะกับ ครอบครัวที่สมาชิกในบ้านเยอะๆเด็กซนชอบกระโดดไปกระโดดมาอันนี้ผมว่าก็น่าจะเหมาะนะครับ โซฟานี่มันปรับได้นะเอาไว้นั่งดู Netflix นะครับก็จะเอามีซื้อป๊อปคอร์นมาหน่อยมานั่งกินเนี่ยสบายเลย ที่นี่ต่อมา โต๊ะกลางโต๊ะกลางยัง oversize แต่โต๊ะกลางคือใหญ่มากทำไมถึงใหญ่ขนาดนี้ด้วยนะครับแต่ว่าก็มีก็ยังดีกว่าไม่มีถูกไหมอ่าก็โต๊ะกลางก็ใหญ่ดีนะครับส่วนฝั่งด้านนี้เนี่ยเขาจะเป็นตู้ เหมือนตู้ทีวีอ่ะแต่ว่า built-in หมดเลยนะครับคนก็จะมีฟังก์ชันเยอะแยะมากมายนะครับวางของใส่ของนู่นนี่นั่นได้ อันนี้ปิดด้วยถ้าเกิดคุณไม่อยากจะโชว์อยากจะโชว์ของสะสมมากกว่าจะโชว์ทีวีไม่อยากดูทีวีคุณก็ปิดมาด้านนี้ นี่ ก็จะเป็นแบบนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะครับก็ฟังก์ชันก็ถือว่าดีนะครับตอบโจทย์ดีแล้วก็ที่นี่นะสวิตช์ไฟต่างๆเนี่ยเขาเปลี่ยนสวิตช์หมดเลยนะเขาใช้ของกาเทียนะครับซึ่งกาเทียเนี่ยจะเป็นแบรนด์ที่ เป็น touchless เป็นยังไงเป็นแบบระบบสัมผัสนะครับซึ่งแพงนะต่ออันนี้คือหลายพันนะครับสามารถเปิดปิดได้ นี่เป็นระบบสัมผัสหมดเลยจะสังเกตว่าบ้านหลังนี้เนี่ยเข้ามาปุ๊บมันก็จริงๆเนี่ยแทบไม่ต้องเปิดไฟเลยนะอย่างที่บอกไปแสงคือเยอะมากคุณสามารถเข้าจากทางด้านนี้ก็ได้ซึ่งมันเป็นระเบียงนะครับฝั่งด้านนี้เนี่ยคุณสามารถปลูกสวนเอาไว้ take view ได้หมดเลยนะครับเขาดันสวนทุกอย่างเนี่ยเป็นบ้านแนวกว้างถูกไหมครับคราวนี้สวนทุกอย่างอ่ะเขาจะไม่มีด้านหลังด้วยก็จะดันมาด้านหน้าหมดเลยทำให้ด้านหน้ามีพื้นที่สวนเยอะแล้วมันรับกับสวนที่อยู่ด้านนอกด้วยดังนั้นเนี่ยคุณนั่งอยู่ตรงเนี้ยแล้วคุณก็จะเห็นสวนด้านนอกด้วยด้านในด้วยนะครับอ่ะก็ถือว่าออกแบบใครชอบบ้านแบบนี้นะฟังก์ชันแบบนี้ครบครบเต็มเต็มแบบนี้ที่เนี่ยผมว่าน่าจะตอบโจทย์นะจะเป็นสไตล์ modern ออกจากวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อยแต่ว่าไปวัยรุ่นแบบไม่ฉูดฉาดอะเป็นวัยรุ่นที่แบบ เรียบๆหรูๆประมาณนั้นนะครับมา ห้องครัว ห้องครัวก็ built-in มานะนะครับบ้านหลังนี้เนี่ย built-in ทั้งบ้านเลย ห้องครัวที่ทั้งหมดเนี่ยทั้งสองฝั่งนี้ก็คือบิวให้หมดเลยนะครับสิ่งที่ขาดสำหรับห้องห้องที่นี่ก็คือมี hood กับเตาเท่านั้นเองซึ่งก็แนะนำนะครับอันนี้เอาไว้เป็นครัว ครัวฝรั่งครัวรองนะครับเอาครัวแบบจริงจังคุณไปต่อข้างนอกดีกว่านะครับอ่ะเนี่ยครับก็มีชั้นต่างๆให้หมดคุณจะสังเกตได้ว่ามันไม่เคยใช้มาก่อนเลยนะครับก็มีนี่ตู้เย็นอินเวอร์เตอร์ของ Mitsubishi ให้ด้วยนะครับพวกชั้นต่างๆเนี่ยคือให้หมดเลยด้านนอกเนี่ยก็จะเป็นโซนซักล้างซึ่งเขาไม่ได้ต่อเติมอะไรมาให้เพราะว่า เขาไม่ได้อยู่กันนะครับซื้อมาก็แทบไม่ได้อยู่กันเลยที่นี่ ห้องน้ำห้องน้ำเนี่ยด้านล่างสามารถอาบน้ำได้ด้วยนะที่นี่เนี่ยมีสามห้องนอนนะครับแล้วก็สามห้องน้ำด้วยข้างบนมีห้องนอนสามห้องข้างบนมีห้องห้องน้ำสองข้างล่างมีห้องน้ำอีกหนึ่งนะครับซึ่งห้องน้ำเนี่ยสุขภัณฑ์ที่ใช้เนี่ยจะเป็นของคอตโต้ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ อาบน้ำได้ด้วยนะครับมีฝักบัวอาบน้ำนะครับมีหินประดับหินกาบประดับไปได้ด้วยนะมีบานกระทุ้งให้นะครับก็เหมาะกับคนที่สมาชิกเยอะนะบางทีสองห้องน้ำข้างบนอาบน้ำกันไม่พออาบน้ำกันไม่ทันบ้านนี้ก็เหมาะด้วยนะครับแล้วเขาก็จะดันบันไดเอาไว้ทางฝั่งด้านนี้ไม่ได้ไว้กลางบ้านเพื่อไม่ให้มันเสียพื้นที่นะครับอ่ะเดี๋ยวเดินตามขึ้นไปทางบันไดนี้ขึ้นไปชั้นบนกันครับพอเดินขึ้นมาชั้นสองนะครับชั้นสองเนี่ยเขาจะปูพื้นเป็นลามิเนตทั้งหมดเลยนะครับจะสีโอ๊กโอ๊กหน่อยนะครับก็คือจะจะโทนครึ้มๆนิดนึงนะครับดังนั้นน่ะเฟอร์ที่เขาใช้ในการ built-in ทั้งหมดเนี่ยก็เลยจะเป็นเฟอร์โทนสีขาวเพื่อให้มันกับ contrast กันนะครับมาดูห้องก่อนห้องหนึ่งนะครับก็คือเดินขึ้นจากบันไดมาเนี่ยคุณก็จะเจอกับห้องนี้ซึ่ง built-in ใหม่หมดเลยนะครับซึ่งเป็น เอ่อเป็นห้องที่อยู่ตรงมุมเลยดังนั้นจะได้กระจกสองฝั่งเลยนะครับฝั่งด้านนี้ฝั่งด้านนี้เขาจะ built-in หมดเลยนะเฟอร์ก็จะ built-in สีขาวหมดเลยนะครับเนี่ยตู้เสื้อผ้าต่างๆนะครับซึ่งใหม่มากคือแทบไม่ได้ใช้มาก่อนเลยแหละนะครับก็มีโต๊ะเครื่องแป้งนะครับแล้วก็มีเตียงนะครับก็เตียงไซส์ใหญ่เลยไซส์ใหญ่ด้วยนะครับแล้วก็เป็นที่ติดทีวีนะครับเป็น wall ทีวีซึ่งเป็น wall decorate นะสามารถ ใส่ของนู่นนี่นั่นได้จริงนะครับมุมนี้เนี่ยจะหันออกไปทางสระน้ำซึ่งอยู่ด้านหน้าของตัวโครงการเลยนะครับมันเป็นแปลงมุมข้อดีของตรงนี้ก็คือว่ามันใกล้ๆสวนใกล้ใกล้สระน้ำที่อยู่ด้านนี้ด้วยนะครับแล้วก็สามารถมองเห็นสวนของเราอะจากห้องนี้ได้ด้วยเหมือนกันดังนั้นห้องนี้ก็จะมีข้อดีเยอะมากเลยมองเห็นได้รอบทิศรอบด้านเลยเจ้าของบ้านจริงๆเนี่ยผมว่าก็ควรจะอยู่ห้องนี้นะครับอ่ะเดินต่อมานะครับต่อมาห้องนี้เนี่ยก็จะเป็น ห้องน้ำแล้วก็จะเป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งซึ่งห้องนอนห้องนี้เนี่ยก็ก็ไม่ได้แต่งอะไรไว้ก็จะเป็นห้องเปล่าๆนะครับซึ่งก็เป็นมุม corner เหมือนกันนะครับจะหันออกไปทางด้านหลังบ้านนะก็จะมีแอร์ให้ด้วยทุกห้องนอนที่เนี่ยมีแอร์ให้หมดเลยนะครับซึ่งสองห้องนี้เนี่ยไม่มีห้องน้ำด้วยในตัวก็จะมาใช้ห้องน้ำที่อยู่ด้านนี้นะครับจะเห็นว่าอย่างที่บอกไปที่เนี่ยเขาเปลี่ยนสวิตช์ใหม่หมดเลยเป็นสวิตช์กาเทียเนี่ยครับเป็นสวิตช์แบบ touch screen อ่ะห้องน้ำก็คือใหม่มากสติกเกอร์อะไรยังอยู่ครบหมดเลยนะครับสุขภัณฑ์ก็ใช้เหมือนของด้านล่างเลยสุขภัณฑ์คอตโต้หมดเลยนะครับแล้วก็มีพวก shower ฝักบัวให้อยู่ด้านนี้นะครับการติดโมเสสเนี่ยก็จะเล่นสวยดีตรงนี้เนี่ยเขาระบายอากาศด้วยการใช้เป็นบานพับเปิดกระทุ้งออกไปนะครับมีสองบานเนาะ แล้วก็ชอบบ้าน type นี้อีกอย่างหนึ่งนะครับอันนี้เป็น type กลางก็คือ type B พื้นที่ใช้สอยเนี่ยอยู่ที่สองร้อยยี่สิบแปดดังนั้นเนี่ย มันมีสามห้องนอนก็จริงนะครับแต่ว่าจะมีห้องโถงด้วยตรงกลางนะครับซึ่งคุณสามารถเอาเป็นโซนที่ครอบครัวเนี่ยเอาไว้ใช้อยู่กันจริงๆด้านล่างอาจจะอยู่บ้างประปรายใช่ไหมแต่ตอนคืนขี้เกียจลงไปข้างล่างเนี่ยก็มานั่งดูทีวีด้วยกันที่อยู่ฝั่งด้านนี้นะครับด้านนี้คุณก็อาจจะเอาไว้โซฟาใหญ่ๆนะครับด้านนู้นก็จะเป็นทีวีไว้ ดูหนัง Netflix อะไรกันตอนกลางคืนได้นะครับซึ่งข้างหลังเนี่ยเขาก็ติดม่านอะไรให้หมดแล้วนะครับแล้วก็มาด้านนี้ก็คือห้องนอน master นะครับห้องนอน master เนี่ยก็จะใช้โทนขาวเหมือนกันเลยกับห้องเมื่อกี้นะครับแต่ว่าห้องนี้เนี่ยข้อดีก็คือเขามี balcony ซึ่งเดินสามารถเปิดประตูเดินออกไปข้างนอกยันออกไปด้านนู้นได้เลยนะห้องเห็นห้อง living room ได้เลยนะครับห้องนี้ก็จะ built-in เหมือนกันนะครับแต่ว่าเฟอร์คนละสีตัวหัวเตียงเนี่ยแค่คนละสีเท่านั้นเองนอกนั้นเหมือนกันนะครับก็จะมีตัวเนี่ยที่ไม่เหมือน wall mount ที วี เนี่ยแหละไม่เหมือนกันนะครับก็จะให้ความเป็นสไตล์ modern หน่อยๆหนึ่งนะครับเนี่ยเขาให้กระจกบานใหญ่มากเลยนะที่เนี่ยคือทั้งแผงประตูเนี่ยไม่มีอันไหนที่เป็นปูนเลยอ่ะเป็นกระจกบานใหญ่หมดเลยนะครับมันก็เอาไว้ให้ take view มันจะทำให้ห้องดูโปร่งดูโล่งแสงเข้าถึงตลอดไม่ต้องเปิดไฟก็ได้นะครับหัวเตียงก็ยังมีหน้าต่างด้วยนะ นะครับมาห้องนี้เนี่ยเขาจะมี ตู้เสื้อผ้า built-in นี่เปิดเข้าไปจะเห็นร่องรอยว่ามันไม่เคยได้ใช้มาก่อน นะครับอ่าใครที่ไม่อยากซื้อคือซื้อบ้านมือสองทั้งทีอ่ะอยากจะได้เฟอร์ built-in พร้อมเข้ามาอยู่ได้เลยเนี่ยที่เนี่ยเหมาะกับคุณแน่นอนเพราะว่าตั้งแต่ทำมาเนี่ยก็ไม่มีใครมาอยู่อยู่แล้วนะครับอันนี้ก็คือโต๊ะเครื่องแป้งเนาะห้องน้ำห้อง master เนี่ยก็ค่อนข้างใหญ่นะผมว่าใหญ่กว่าห้องด้านนู้นอีกนะครับแล้วก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยห้องนู้นเมื่อกี้เมื่อกี้ไม่มีนะแต่ห้องนี้มีนะครับก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นต่างๆให้นะครับเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์จะใหญ่กว่าห้องเมื่อกี้นะเคาน์เตอร์เมื่อกี้จะเป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหมอันนี้จะเป็นแนวยาวดังนั้นคุณไม่ต้องซื้อชั้นอะไรมาวางเพิ่มนะครับวางของได้เยอะมากเลยนะครับสุขภัณฑ์ก็เป็นคอตโต้เหมือนกันหมดเลย นะอันนี้ก็คือทั้งหมดของชั้นบน ใครที่ชอบบ้านไทยนี้นะบ้านที่ ครบหมดเลยแต่งครบหมดเลยเป็นบ้านมือสองที่แทบจะไม่ค่อยช้ำอะไรเลยนะเดี๋ยวผมจะสรุปไปลงไปสรุปกันข้างล่างครับ สำหรับใครที่ดูคลิปนี้ตั้งแต่ต้นแล้วนะครับก็เกิดชอบบ้านหลังนี้ขึ้นมานะเดี๋ยวผมจะสรุปจุดเด่นของบ้านที่ The Change Modern Zen ให้ฟังนะครับ The Change Modern Zen น่ะทำเลเขาค่อนข้างดีเลยนะห่างจากมิตรภาพมาแค่สามโลเท่านั้นเองสามารถไปทะลุมทสก็ได้นะครับประมาณหกโลหรือว่าจะไปทะลุเส้นสามศูนย์สี่ออกสนามกีฬาแปดสิบพรรษาก็ได้ก็ประมาณโลกว่าๆเท่านั้นเองก็เจอเลยนะครับก็ถือว่าใกล้กับสาม สามที่เลยนะครับแล้วก็ หาของกินง่ายนะใกล้ตลาดเซฟวันนะครับประมาณหกโลนะครับแทบไม่มีไฟแดงเลยตรงจากเซฟวันเข้ามาเลี้ยวเข้าซอยสามยอดมาแป๊บเดียวก็เจอนะครับหรือว่าไปที่ตลาดเทิดไทยนะครับที่นี่ห่างจากตลาดเทิดไทยแค่สามกิโลเท่านั้นเองเป็นทางตรงเข้ามาอย่างเดียวเลยคุณก็เจอเลยนะครับก็หาของกินง่ายมากแถวเส้นหลังตลาดเซฟวันเขาเรียกว่าเส้นคลองส่งน้ำเนี่ยโอ้โหมีของกินคือเยอะมากร้านก๋วยเตี๋ยวร้านชาบูร้านบุฟเฟ่ร้านอาหารตามสั่งบิ๊กซีเซเว่นอะไรต่างๆอยู่เส้นด้านนี้หมดเลยซึ่งก็ไม่ไกลจากแถวด้านนี้ด้วยนะครับหรือว่าไปแถวตลาดหน้ามอก็ได้นะครับมมทสนะครับคราวนี้เนี่ยโซนสามยอดเนี่ยก็จะมีเป็นหมู่บ้านเกิดใหม่คือเยอะมากเลยนะคุณจะเห็นบ้านหมู่บ้านแถวนี้เยอะมากเลยแต่บ้านที่หรูและดูดีที่สุดใน ย่านนี้นะก็คือ The Change นี่แหละ The Change Modern Zen นะครับซึ่งสร้างมาประมาณสัก ห้าหก ปีได้แล้วนะครับที่นี่มีทั้งหมด สิบเก้า ไร่กว่าๆนะครับมี เจ็ดสิบสอง ยูนิตนะครับมี Type A B C บ้านที่เราจะขายเนี่ยเป็นแปลงมุม Type B ก็คือ Type กลางมีทั้งหมด สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำนะครับเป็นแปลงมุมด้วยมีพื้นที่เยอะค่อนข้างเยอะเลยจอดรถได้สองคันที่สำคัญบ้านหลังนี้ก็คือเฟอร์ครบด้วยเฟอร์ครบหมดเลยคุณจะเห็นว่าทีวีตู้เย็น โซฟาโต๊ะทานข้าวขนาดใหญ่โซฟาก็ใหญ่มากนะครับมีเคาน์เตอร์บาร์มีเตียงมี built-in อะไรให้หมดเลยเนี่ยนะครับพวกม่านต่างๆเนี่ยม่านก็ผมว่าก็น่าจะเป็นแสนแล้วแหละนะครับเคาน์เตอร์บาร์ก็มีครัวก็ทำให้แถมแอร์อีกสี่เครื่องเนี่ยแล้วก็สภาพนี้แทบจะไม่ค่อยได้อยู่เลยนะครับใครกำลังมองหาครอบครัวขนาดใหญ่หน่อยนะครับมีลูกเด็กนะครับอยู่กันหลาย generation อยู่สามห้องนอนเนี่ย ผมว่าตรงนี้น่าจะเหมาะเพราะว่าจ่ายทีเดียวจบเลยส่วนที่เหลือเนี่ยเราคุณไม่ต้องออกเงินเพื่อไป กู้เงินเพื่อมาตกแต่งเพิ่มนะครับ อันนี้กู้ยอดเดียวได้เลยนะครับ ก็ถือว่าได้ดอกเบี้ยถูกด้วยนะครับ ใครสนใจบ้านหลังนี้นะที่ The Change Modern Zen นะครับ เจ้าของขายไม่แพงนะครับ รวมทั้งหมดเนี่ยนะ เจ็ดสิบหก ตารางวา สองร้อยยี่สิบแปด ตารางเมตรเนี่ยเขาขายแค่ห้าล้านห้าเท่านั้นเองนะครับเขาแต่งไปผมว่าก็เป็นล้านแล้วมั้งนะครับเขาขายแค่ห้าล้านห้าเท่านั้นเอง ใครสนใจนะครับ บ้านที่นี่นะครับ The Change Modern Zen สามารถ ติดต่อเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ใครที่ถูกใจนะครับ บ้านหลังนี้นะครับ ส่งให้พ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาเนี่ยกำลังมองหาบ้านอยู่นะครับ ก็ฝากกดไลค์ด้วยกันกดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่มีบ้านสวยๆทำเลดีๆ อยากให้เราช่วยปล่อยขายปล่อยเช่าให้นะ ราคาไม่แพงด้วยนะทำเลอยู่ดีๆด้วยนะ ก็ติดต่อเราได้กับ EST โคราชนะครับทางด้านนี้เลย สแกน คิว อาร์ Code ก็ได้นะครับ ใครชอบไม่ชอบคลิปนี้ยังไงมีความคิดเห็นยังไงเนี่ย ก็คอมเมนต์มาด้านใต้ล่างได้เลย นะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ กับผมชัย EST โคราช สวัสดีครับ